ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูตัวหน้าจอโปรแกรมกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้านบนค่ะ จะเป็นตัวแถบเครื่องมือนะคะ เมื่อเรากด แต่ละอันลงมานะคะ ก็จะเห็นคำสั่งที่ย่อยๆลงมาอีกนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นไอคอนต่างๆนะคะ ที่อยู่ด้านบนตัวโปรแกรมนะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวโปรแกรมตรงนี้นะคะ ไอคอนต่างๆตรงนี้ค่ะจะเป็นเหมือนปุ่มทางลัดนะคะ ที่แตกออกมาจากตัวแท็บเมนูด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นไอคอนที่เราจะใช้งานบ่อยๆ เขาก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่บนตัวหน้าจอโปรแกรมของเราทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างโปรแกรมของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแท็บเครื่องมือหลักๆกันก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะก็คือตัวไอคอนรูปบ้านตัวนี้นะคะ เมื่อเรากดไปค่ะ เขาก็จะพาเราไปสู่ตัวหน้าจอหลักค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะกลับไปตัวหน้าโปรแกรมค่ะ ก็กดตัวไอคอน Embroidery Canvas ค่ะ ไอคอนถัดมานะคะจะเป็นตัว Artwork Canvas ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะพาเรามาสู่ตัวหน้า CorelDRAW ซึ่งเป็นส่วนสำหรับแก้ไขไฟล์รูปภาพค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะกลับไปสู่ตัวหน้าโปรแกรมเดิมนะคะ ให้เรากดตัว Embroidery Canvas ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นตัวไอคอน Embroidery Library ค่ะ ตัวนี้เมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะไปเลือกลายปักที่มีอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์ หรือไดรฟ์ที่เราบันทึกไว้ค่ะ เพื่อเรียกขึ้นมาใช้งานค่ะ ไอคอนถัดมานะคะเป็นตัว Convert Embroidery to Artwork ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นระบบจัดการออกแบบและแปลงลายปักค่ะ ให้เป็นตัวภาพวาดค่ะ เราสามารถที่จะปริ้นตัว ภาพวาดตัวนี้ออกมาใช้งานอย่างอื่นได้นะคะ หรือจะนำภาพวาดตัวนี้ค่ะ กลับไปเพื่อที่จะสร้างลายปักเองก็ได้ค่ะ แท็บเครื่องมือถัดมานะคะ จะเป็นตัวแท็บเครื่องมือทั่วๆไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นเปิดหน้าใหม่บันทึกนะคะ undo redo ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแท็บเครื่องมือเหล่านี้นะคะ เราจะพูดถึงในวิดีโอถัดๆไปค่ะ แท็บเครื่องมือในตัวบรรทัดที่ 2 ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแท็บเครื่องมือค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการแก้ไขออกแบบลายปักของเรานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การกลับลายย่อขนาดลาย หมุนองศาลายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคำสั่งเหล่านี้ค่ะ เราจะพูดถึงในวิดีโอถัดๆไปเหมือนกันค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นตัวแถบเครื่องมือด้านล่างนะคะ ซึ่งแถวบนค่ะจะเป็นเกี่ยวกับการใส่ฝีเข็มลายปักและเอฟเฟกต์ต่างๆค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นการใส่สีหรือว่าเปลี่ยนสีลายปักค่ะ สำหรับด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นตัวกล่องเครื่องมือค่ะสำหรับการออกแบบลายปักนะคะ ซึ่งในแต่ละกล่องค่ะพอเรากดเข้าไปค่ะ เขาก็จะมีคำสั่งนะคะ แยกย่อยออกมาอีกนะคะ เราสามารถที่จะกดเลื่อนแถบทางด้านขวามือขึ้นลงนะคะ เพื่อเลือกคำสั่งแต่ละคำสั่งได้ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือค่ะ ตัว Color Film ตัวนี้นะคะ จะแสดงนะคะลำดับการออกแบบลายปักแต่ละส่วนนะคะ ให้เราเห็นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในวิดีโอถัดๆไปกันนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูตัวแถบเครื่องมือด้านบนของเราค่ะ เราจะสังเกตว่าที่ตัวหน้าแถบเครื่องมือของเราค่ะ จะมีเป็นรอยจุดปะๆนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราใช้เมาส์คลิกนะคะ แล้วก็กดลากค่ะ เราสามารถที่จะย้ายตัวแถบเครื่องมือค่ะ มาวางที่ส่วนอื่นของตัวหน้าจอโปรแกรมของเราได้ค่ะ แบบนี้นะคะ